ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ จงรู้ไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงดึงดูดจากบุญเก่า ที่กำลังจะปลุกชีวิตคุณให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เพราะคนที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลางมือ ใต้เส้นสมอง หรือเส้นวาสนา ทุกตำแหน่ง ล้วนหมายถึงผู้ถูกเลือก คุณไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นคนที่ฟ้าส่งลงมาเพื่อสร้างบุญใหญ่และรับทรัพย์ใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ได้เกิดมาเพื่อความจน แต่เกิดมาเพื่อใช้กรรมและรับพร และเมื่อถึงเวลาที่แรงบุญของคุณตื่นขึ้น ทุกอย่างในชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน จากคนที่เคยล้มเหลวจะเริ่มมีช่องทางใหม่ จากคนที่เคยติดขัดจะมีคนยื่นมือช่วย จากคนที่เคยขาดจะเริ่มมีเข้ามาแบบไม่หยุด และปีพ.ศ. 2568 ถึง 2569 คือช่วงเวลาทองของคนลายมือกากบาท พลังบุญเก่าที่คุณเคยทำไว้จะเริ่มส่งผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาโชคก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต บางคนถูกหวย บางคนได้งาน บางคนเจอผู้มีพระคุณ บางคนมีโอกาสร่ำรวยแบบไม่คาดคิด แต่มีสิ่งหนึ่งที่หมอหลักเตือนเอาไว้ว่า บุญเก่าจะทำงาน ก็ต่อเมื่อเราปลุกบุญใหม่ทุกวัน ดังนั้น ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณตั้งจิตกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอน้อมนำแรงบุญทั้งปวง ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าพ้นทุกข์พ้นภัย พลิกจากจนเป็นรวย จากมืดเป็นสว่าง จากล้มเหลวเป็นสำเร็จ ขอให้บุญนี้เปิดทางแห่งโชคลาภและความสุขความมั่งมีถาวร แล้วอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธ พระแม่ธรณี หรือเทพที่คุ้มครองคุณ ตั้งแต่วันนี้ไป ให้คุณเปิดฟังคลิปนี้ทุกวัน ก่อนนอน หรือหลังตื่นนอน เพื่อให้พลังเสียงศักดิ์สิทธิ์ ปลุกพลังบุญในตัวคุณให้ทำงาน เพราะทุกครั้งที่คุณฟัง จักรวาลจะบันทึกพลังศรัทธาไว้ และส่งแรงดึงดูดให้โชคลาภ เงินทอง และโอกาสใหม่ ไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง หมอปลายังบอกอีกว่า เมื่อคนลายมือกากบาทมีศรัทธา พลังบุญจะทำงานเร็วกว่าคนอื่น10 เท่า แปลว่า หากคุณเชื่อจริง ลงมือจริง ตั้งจิตอธิษฐานจริง ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้ แต่เป็นสัญญาณจากฟ้า ที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะรวย ถึงเวลาแล้วที่แรงบุญของคุณจะเปิดทาง ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน คืนนี้ก่อนนอน ให้หลับด้วยใจสงบ แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาโชคมา ขอบคุณบุญเก่าที่กำลังทำงาน ขอบคุณตัวฉันที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมจะรับความมั่งคั่ง แล้วชีวิตคุณจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบต่อเนื่อง เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ จะได้ สิ่งที่รอจะมาถึง คนที่จากจะกลับ โชคจะหล่นทับอย่างไม่คาดฝัน ฟังคลิปนี้ทุกวัน เพื่อปลุกพลังบุญในตัวคุณให้ทำงาน เพราะศรัทธาคือกุญแจเปิดประตูโชคลาภ และความเชื่อคือแสงสว่างนำทางชีวิต จำไว้นะ คุณไม่ได้ฟังคลิปนี้เพราะบังเอิญ แต่เพราะฟ้าเลือกคุณแล้ว สาธุ ขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณสำเร็จเป็นจริง ขอให้บุญใหญ่เปิดทางแห่งความร่ำรวย และขอให้ชีวิตคุณจากนี้ไป มีแต่เงินหลั่งทองไหล โชคใหญ่ไม่ขาดสาย จงฟังซ้ำทุกวัน แล้วจะเห็นผล
หมอปลายพรายกระซิบเคยพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ผู้คนนับล้านต้องขนลุก เธอบอกว่า คนที่มีลายมือเป็นรูปกากบาทไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือเทพเทวดาที่ลงมาเกิดเพื่อชำระกรรมและสร้างบุญให้โลกนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปฟังคำทำนายที่หมอปลายเคยกล่าวไว้ เกี่ยวกับคนลายมือกากบาท ที่แม่นจนคนทั้งประเทศพูดถึง หมอปลายบอกว่า เส้นกากบาทกลางฝ่ามือคือสัญลักษณ์ของผู้มีญาณ เป็นเส้นที่ไม่ได้มีอยู่ในมือของทุกคน แต่จะปรากฏกับผู้ที่มีภารกิจจากฟ้า บางคนมีตั้งแต่เกิด บางคนเส้นนี้จะค่อยๆปรากฏขึ้น หลังผ่านเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิต เช่น เกือบตายแล้วรอดปาฏิหาริย์หรือทำบุญใหญ่โดยไม่รู้ตัว เพราะในขณะนั้นดวงวิญญาณของเทพในร่างมนุษย์กำลังตื่นขึ้น และเมื่อเส้นกากบาทปรากฏ นั่นหมายความว่า ฟ้าเปิด หนทางบุญเริ่มทำงาน หมอปลายเล่าว่า เธอมองเห็นพลังรัศมีรอบตัวคนลายมือกากบาทจับเปล่งแสงสีทอง สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นพลังของเทวดาชั้นสูงที่มาเกิดเพื่อส่งต่อบุญให้คนรอบตัว ไม่ว่าคุณจะเคยล้ม เคยจน หรือเจ็บป่วย แต่ถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือ หมายถึง บุญเก่ามหาศาลกำลังจะคืนกลับมา ปี 2569 ถึง 2570 คือช่วงฟ้าเปิด 99 วัน เป็นช่วงที่เทวดาผู้ลงมาเกิดจะได้รับพรจากจักรวาลโดยตรง ทำให้คำอธิษฐานจะศักดิ์สิทธิ์กว่าทุกเวลาในชีวิต พลังแห่งศรัทธาและการปลุกญาณของเทพในตัวคุณ หมอปลายบอกว่า คนลายมือกากบาทต้องไม่กลัวความทุกข์ เพราะทุกข์คือบททดสอบของฟ้า หากคุณผ่านได้ ฟ้าจะส่งของขวัญกลับมา บางคนได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ บางคนได้รับตำแหน่งและเกียรติยศ และบางคนได้รับพลังในการช่วยเหลือผู้อื่น เคล็ดลับคือ ให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ กล่าวทุกเช้าและก่อนนอนว่า ข้าพเจ้าขอระลึกถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากข้าคือผู้ถูกเลือก ขอให้บุญแห่งฟ้าจงเปิดทางให้ชีวิตข้าพเจ้า ให้รวย ให้ดี ให้มี เพื่อใช้ชีวิตนี้สร้างบุญต่อไป เมื่อกล่าวจบ ให้ยกมือขึ้นแตะที่กากบาทบนฝ่ามือ แล้วหลับตา9 วินาที ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง นั่นคือเสียงของเทพผู้ลงมาเกิดกำลังตอบรับคำอธิษฐานของคุณ เทินว่าคนลายมือกากบาทจะมี3สัญญาณก่อนโชคใหญ่จะเข้ามา 1. ฝันเห็นแสงหรือวัดเก่า 2. ได้ยินเสียงเรียกชื่อในที่ไม่มีคน 3. เห็นเลขหรือสัญลักษณ์ซ้ำๆ เช่น 999 111 หรือรูปกากบาท หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ อย่ากลัว เพราะนั่นคือคำตอบจากฟ้า หมายถึงพลังบุญเก่ากำลังปลุกชีวิตให้ตื่นเพื่อรับพรอันยิ่งใหญ่ ฟังไว้เถิด เพราะฟ้ากำลังจะเปลี่ยนชะตาคุณ หมอปลายเคยกล่าวปิดท้ายไว้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ว่าเทพทุกองค์ที่ลงมาเกิดย่อมต้องผ่านความทุกข์เพื่อให้รู้คุณค่าของบุญ แต่เมื่อถึงเวลาที่บุญส่งผลชีวิตจะพุ่งขึ้นเร็วกว่าทุกคนบนโลก ดังนั้นถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ อย่าเศร้า อย่าท้อ อย่าสงสัยในตัวเอง เพราะคุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกที่จะสร้างบุญและเปลี่ยนโลกด้วยพลังศรัทธา ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้หลับตาแล้วตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าพร้อมรับพรจากฟ้า เมื่อคลิปนี้จบลง ขอให้โชคดีจงเข้ามา เงินทองไหลมา บุญกุศลหนุนส่ง ให้ทุกคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงภายใน 99 วัน ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะหมอปลายได้ออกมาพูดคำหนึ่งที่ทำให้คนทั้งวงการดูดวงขนลุก เธอบอกว่า คนที่มีรอยกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือผู้ที่สวรรค์เลือกให้รับพลังพิเศษ หมอปลายเผยว่า รอยกากบาทกลางฝ่ามือ คือเครื่องหมายของผู้ที่ถูกกำหนดชะตาให้เจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะผ่านความลำบากมามากแค่ไหน สุดท้ายจักรวาลจะคืนสิ่งดีๆให้ทั้งหมด เพราะนี่ไม่ใช่แค่เส้นลายมือธรรมดา แต่คือตราประทับแห่งดุลที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หมอปลายบอกว่า ในช่วงนี้ตั้งแต่ปลายปี 2568 เข้าสู่ปี 2569 เป็นช่วงเปิดดวงฟ้าของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ พลังบุญจะถูกรวบรวมกลับมาอย่างรวดเร็ว เหมือนประตูสวรรค์เปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามา ใครที่เคยเหนื่อย เคยขาด เคยจน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้ เงินทองจะเริ่มเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว หมอปลายย้ำว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะรวยได้จริง ถ้ารู้ความลับเพียงข้อเดียว ซึ่งเธอเรียกมันว่า กุญแจปลดล็อกบุญ นั่นคือการรู้จักใช้พลังบุญเก่าที่ติดตัวมา เพราะทุกครั้งที่คุณทำบุญ อธิษฐาน หรือช่วยเหลือผู้อื่น พลังบุญจะคูณกลับมาหาคุณเป็นสองเท่า ยิ่งคุณให้ ยิ่งคุณได้ ยิ่งอุทิศ ยิ่งชีวิตไหลลื่น หมอปลายยังบอกอีกว่า คนลายมือกากบาทคือ ผู้มีดวงรับทรัพย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง และดวงจะเปิดเต็มที่ก็ต่อเมื่อทำสามสิ่งนี้ 1. สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน โดยเฉพาะบทพาหุงมหากา หรือชินาบัญชร เพื่อเปิดพลังบุญในเส้นกากบาทให้ส่องแสง 2. มันทำบุญกับผู้ยากไร้ ยิ่งให้ยิ่งได้กลับคืนเร็ว โดยเฉพาะวันพระหรือวันเกิดของตนเอง 3. อธิษฐานกับพระประจำวันเกิด ให้ท่านเปิดทางบุญ ปลดหนี้กรรมเก่า และนำโชคลาภเข้ามา เมื่อทำครบทั้ง 3 ข้อ เส้นกากบาทในฝ่ามือจะเริ่มเปล่งพลังบุญออกมานำโชคดี ความสำเร็จ และเงินทองมหาศาลเข้ามาในชีวิต หมอปลายเคยเล่าว่า มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาปรึกษา เป็นคนมีรอยกากบาทมากกลางมือ แต่ชีวิตไม่ดีเลย พอทำตามคำแนะนำของเธอ3 เดือนถัดมา จากคนตกงานกลับถูกหวยรางวัลใหญ่ 12 ล้าน หมอปลายพูดเพียงว่า บุญของเขาถูกปลุกให้ตื่นแล้ว และนั่นคือสิ่งเดียวกันที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หมอปลายยังทำนายอีกว่า ในปี 2569 ถึง 2570 คือช่วงบุญใหญ่คืนสนอง คนที่มีเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ จะได้รับโชคใหญ่ที่สุดในรอบ 12 ปี บางคนจะมีบ้าน บางคนจะมีรถ บางคนจะปลดหนี้ที่แบกไว้หลายปี และบางคนจะกลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่หมอปลายเตือนเอาไว้ชัดเจน อย่าใช้พลังบุญเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น เพราะเส้นกากบาทนั้นมีทั้งด้านสว่างและด้านมืด ถ้าใช้ในทางผิด เช่น อิจฉา พูดร้าย คดโกง พลังบุญจะถูกปิดทันที และโชคดีจะหายไปในพริบตา แต่ถ้าใช้ในทางดี ทำบุญต่อเนื่อง ชีวิตจะพุ่งขึ้นเร็วเกินคาด จากศูนย์สู่หลักล้าน และนี่คือสัญญาณการเปิดดวง ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ได้ ถือว่าพลังบุญของคุณเริ่มสั่นสะเทือนแล้ว ให้พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่า ขอให้บุญเปิดทาง เพื่อยืนยันกับจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับพรแห่งความร่ำรวยจำไว้นะ รอยกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ใช่เครื่องหมายของโชคร้าย แต่มันคือ รอยตราแห่งผู้มีบุญที่สวรรค์ฝากไว้กับคนพิเศษอย่างคุณ เมื่อรู้แล้วจงใช้มันอย่างศักดิ์สิทธิ์ เพราะเส้นนี้อาจพาคุณจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน หมอปลายกล่าวไว้ ผู้มีรอยกากบาทคือผู้ถูกเลือกให้รวยก่อนใคร